สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่ นานแล้วนะคะที่เราไม่ได้อัปเดตพลังงานกัน เพราะรู้สึกว่า อ่า ไปทำธุระต่างจังหวัดนานเลยงานนี้ อ่ะ วันนี้เป็นวันดีแล้วค่ะ พร้อมแล้วที่จะมาอัปเดตพลังงานกัน สนุกสนุกกันเนาะ ถ้าดูแล้วมันมีเอ๊ะ ไม่ใช่ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะ เรามาอัปเดตพลังงานใครคนนั้นของคุณกันในวันนี้นะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานใครคนนั้นของพวกคุณในวันนี้เขาอยากพูดและอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีให้กับคุณเป็นยังไง นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อนค่ะว่าคลิปนี้ไพ่สำรับนี้จะเป็นพลังงานของคุณไหม ดูซิว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไง ใจดีค่ะ ใครได้คุณเป็นแฟนนี่โคตรโชคดีเลยอะ คุณมีพลังงานความเป็นผู้ให้ มีพลังงาน เอ่อ คือใจดีอะ ดูแลห่วงใยใส่ใจคนรักดีมาก ขณะเดียวกันคุณเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิง เป็นบ้านแห่งความอบอุ่นให้กับคนรอบๆข้างคุณ คุณช่วยทุกคนค่ะ คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ เห็นถึงพลังงานความเป็นผู้ให้ความอ่อนโยน ความใจดีของคุณ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองนะคะ และก็เป็นคนรักที่ดีมากๆ ถ้าคุณได้รักใครแล้วบอกได้เลยว่า อย่างที่บอกอะ ใครได้คุณเป็นแฟนนี่โคตรจะโชคดีเลยอะ คุณพร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดี พร้อมที่จะมอบความสบายใจให้กับคนรักของคุณ ขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนหวงของ อะไรที่เป็นของของคุณ อะไรที่เรื่องความรักเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะหวงแหนนะคะ ขี้หึงอะ เอาง่ายๆ เป็นคนที่ใจดีนะ แต่เรื่องแฟนไม่อยากแบ่งให้ใครอะ ไม่ว่าใครอะเนาะ พลังงานของคุณนะคะ เห็นได้เลยว่าคุณอยู่กับตัวเอง อยู่แบบมีความสุขนะคะ รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง เห็นเลยว่าชีวิตของคุณ อารมณ์ความรู้สึกของคุณดู ดูน่าอิจฉา ดูคุณเป็นตัวของตัวเอง มีความสุขอยู่กับตัวเอง รักตัวเองมากๆ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจคุณทำ โดยที่คุณไม่ได้ไปไขว่คว้าหรือพยายามที่จะให้ใครเข้ามามอบความรักให้กับคุณหรอก เพราะว่าตัวพลังงานระดับเนี้ย คุณเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ คุณน่ะเป็นคนที่มีพลังงานความรัก ล้นเหลือเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อ่า คุณไม่ได้ร้องขอความรักจากใครทั้งนั้นค่ะ คุณมีแต่เป็นผู้ให้ เป็นคนที่มีความ อ่าใจดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะมีความสบายใจอยู่กับในพื้นที่ของตัวเอง แต่คุณก็เป็นอะไรที่รักตัวเอง และพร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีมากๆ พลังงานของคุณดีจังอ่ะ ขณะเดียวกันคุณอ่ะรอคอยใครสักคนอยู่ไหมตอนนี้นะคะ คุณถึงแม้ว่าจะห่างกันตอนนี้ปล่อยกันเป็นอิสระไป แต่ความรู้สึกคุณไม่ได้ปล่อยเขานะ คุณยังเฝ้ารอคอยใครคนนั้นของคุณในการที่จะติดต่อสื่อสาร บอกได้เลยว่าคุณน่าจะรักใครสักคนหนึ่งมากๆ ที่อยู่ทางไกลที่ให้อิสระกันไปแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าตรงไหม ถ้าตรงพลังงานนี้เราไปต่อกันนะคะ ดูซิว่าใครคนนั้นของคุณ เขาอยากสื่อสาร เขาอยากพูดอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เรามาเช็คพลังงานเขากันก่อนเนาะว่าเขาตอนนี้เขาสบายดีไหม ชีวิตของเขาเป็นยังไงนะคะ ชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้คนคนนี้นะ เลือกที่จะปิดกั้น เลือกที่จะไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรกับใคร เหมือนเขามีเรื่องที่จะต้องต่อสู้ภาระปัญหาอะไรเกี่ยวกับครอบครัวของเขานะคะ เหมือนเขา นี่พลังงานของคุณนะเมื่อกี้อ่ะ พวกคุณน่าที่จะเงียบกันไป นิ่งกันไป บางพลังงานนี่เขาบล็อกคุณไหม หรือคุณบล็อกเขาไหม หรือตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับใครคนนั้นนี่มันเป็นพลังงานของคุณ มันยังเยอะอยู่ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะทำเป็นไม่พูด ทำเป็นไม่ได้คุยกับเรา ทำเป็นไม่สนใจเรายังไงก็ตามความรู้สึกใครคนนั้นของคุณที่มีให้กับคุณมันยังเต็มเปี่ยม เห็นเขาพยายามที่จะ เขาเสียใจนะคะ เขาเสียใจนะ ถ้าก่อนหน้านั้นเขาทำอะไรผิดกับคุณ เขารู้สึกเขาไม่โอเค ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะใช้อารมณ์ คำพูดคำจา ใช้ท่าทีอะไรที่มันดูไม่เหมาะสมกับคุณอย่างเงี้ย เชื่อว่าเขาเสียใจนะคะ คนคนนี้เขาไม่โอเคนะ บอกได้เลยว่าถ้าตอนนี้เขาไม่คุยกับคุณ เขาเลือกที่จะเงียบใส่คุณอ่ะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังนึกถึงสิ่งดีๆ ที่คุณเคยทำให้กับเขา เห็นการเริ่มต้นใหม่ แต่คนคนนี้เลือกที่จะไม่พูด เป็นฟีลอารมณ์ที่เหมือนทำตัวแบบเข้มแข็งมาก เหมือนเขาพยายามที่จะเก็บกดอารมณ์ของตัวเองอะค่ะ พยายามที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึง ยังต้องการ เพียงแต่ต้องพยายามที่จะเข้มแข็งเหมือนเด็ดขาด เหมือน เหมือนพยายามที่จะเคารพในการตัดสินใจอะ ของตัวเองหรือของคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่ เขาแอบไปมีคนอื่นไหม หรือเขามีอะไรที่ ปิดบังแอบซ่อน มีคนอื่นนอกเหนือจากคุณไหม ที่ทำให้คุณจะต้องเสียใจ หรือ ที่มันจะต้องจบ หรือจะต้องห่างกันครั้งเนี้ย มันมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม คนคนนี้พยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ แต่บอกได้เลยว่าเขารู้สึกผิด ถ้าเขาทำอะไรผิดกับคุณ เขารู้สึกผิดนะ ตัวเขาเองตอนนี้ก็เหมือนกับไปพยายามเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พยายามที่จะไป พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะเด็ดขาด ใต้ความเข้มแข็งนั้นบอกได้เลยว่าอารมณ์ของเขาอ่อนไหวค่ะ ใครคนนี้ของคุณนะ ก็เป็นอะไรที่เห็นเลยว่าเขาพยายามที่จะ อยู่กับตัวเอง ถ้าตอนนี้เขาเลือกที่จะนิ่ง แต่อารมณ์ของเขาอ่อนไหวมากๆ เขาพยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะ อ่า ดูชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองนะคะ แต่ความรู้สึกที่มีให้กับคุณน่ะ มันก็ยัง ยังเยอะอะ เออ แต่ว่าเขาก็ทำเป็นดูเหมือนไม่สนใจอะเนาะ หน้าไพ่อะดูเหมือนพยายามที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม ดูซิว่าเขา อยากพูดอะไรกับคุณมา ทำไมอารมณ์เขาดูเหมือนแข็งๆยังไงบอกไม่ถูก อารมณ์เหมือนดูปฏิเสธเราอะ ทั้งๆที่ความรู้สึกค่อนข้างที่จะอ่อนไหวกับเรามาก อยากเริ่มต้นอยากคุยอยากอะไรแต่ทำไมทำเป็นเหมือนแข็งแบบเข้มแข็งดูเหมือนไม่แคร์เราอะ ทั้งๆที่ก็ยังมีความรู้สึกกับเราอะ ดูซิว่า เขาอยากจะพูดอะไรกับเรา พลังงานตอนนี้นะ ตัวเขาเอง เอ่อ รู้สึกว่า การที่ปล่อยกันไปเป็นอิสระอะ ดูคุณ ดูคุณ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีเสน่ห์มากๆในการที่ห่างกันไปครั้งนี้ การปลดปล่อยกันเป็นอิสระ คุณคือความสบายใจของเขา คุณคือคนที่เขายังรักอยู่ แต่ตอนนี้เขาต้องปล่อยมือคุณไปก่อน เขาน่าที่จะมีหน้าที่การงานอะไรที่เขาต้องทำ แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหม เขายังรักคุณ เขายังรอคอยกาลเวลาที่จะกลับมาหาคุณอยู่ คนคนนี้มีพลังงานก่อนหน้านั้นคุณเป็น Empress เขาเป็น Emperor เพราะฉะนั้นเขายังมั่นใจว่าคุณและเขายังเป็นเนื้อคู่กัน แต่ตอนนี้เขาน่าที่จะมีภาระมีหน้าที่ที่ต้องทำที่ต้องจัดการ เขาเลยเลือกที่จะไปต่อสู้กับปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องนั้นก่อน อะไรอย่างเงี้ย พลังงานของเขานะคะ เขายังมีความปรารถนาในตัวคุณ แต่ตอนนี้บางครั้งมันต้องปล่อยกันเป็นอิสระไปก่อน แต่ถามว่ารักไหมยังรัก และเขายังคงคิดว่าเขาอยากจะดูแลคุณอยู่นะคะ พลังงานของเขานะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะดูมีอีโก้ ดูนิ่งเฉยใส่คุณ ดูเด็ดขาด ดู ดู ดูเหมือนไม่ได้คิดอะไรกับคุณ แต่จริงๆแล้วเขารักคุณนะคะ ยังไงก็ตามในการที่เขาพยายามที่จะไปโฟกัสความมั่นคง พยายามที่จะต่อสู้ไปข้างหน้า ไปพยายามที่จะไปเริ่มต้นใหม่ แต่จริงๆแล้ว เหมือนเขาเข้มแข็งมาก แต่จริงๆแล้วเขาโดดเดี่ยวค่ะ เขาเหงา เขาสิ้นหวัง เห็นไหมคะ การแสดงออกของเขาดูอึดถึกทน ดูเหมือนกับเข้มแข็งมาก แต่หัวใจของเขาอ่อนไหวมาก เขา เขาเหงาค่ะ ในวันที่ไม่มีคุณ ถึงแม้เขาจะดูมองเข้ามาแล้วดูเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับคุณก็ตาม แต่เขาเหงาค่ะ ดูสิ้นหวัง ดูโดดเดี่ยว ในวันที่ไม่มีคุณนะคะ ตอนนี้คนคนนี้พยายามจะใช้ความสามารถทุกอย่างที่มีกำลัง อ่า กำลังที่จะจัดการชีวิตของตัวเอง ในภาระหน้าที่ในเรื่องการเงินอะไรไม่รู้ล่ะ การเงินการงาน เขาเบื่อหน่ายค่ะ ทุกวันนี้อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ ถ้าคุณคิดว่าเขาไปมีคนอื่น ไม่อะค่ะ เขาไม่สนใจใคร เหมือนเขากำลังพยายามที่จะจัดการในเรื่องการเงิน บางครั้งเขาอาจจะมีภาระที่ต้องแบกรับในเรื่องการงานการเงิน เงินชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขากำลังจะจัดการเรื่องเรื่องนั้นอยู่นะคะ เขาค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายมากๆตอนนี้ เบื่อหน่ายแล้วก็ดูเหงานะคะ ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความหวังว่าสักวันหนึ่ง ถ้าเขาสำเร็จในเรื่องเรื่องนั้น เขาอยากจะมาคุยมาเคลียร์ อยากจะเข้าหาคุณ เนี่ยค่ะ พลังงานของคุณและเขาเป็นเนื้อคู่กัน เพราะฉะนั้นเขายังมั่นใจว่าตอนนี้ถึงจะไม่ได้พูดไม่ได้คุย หรือเขาอาจจะดูมีอีโก้ดูปฏิเสธคุณ หรือคุณปฏิเสธเขาก็ตาม เขามั่นใจว่าวันหนึ่งถ้าเขาทำอะไรในชีวิตของเขาสำเร็จแล้ว เขาจะกลับมาเคลียร์ มาคุย เข้ามาหาคุณอยู่แล้ว พลังงานหน้าไพ่ตอนนี้เขาคิดวางแผนในชีวิตเขามากๆเลยนะคะ ตัดไม่ขาดค่ะ ถึงแม้จะนิ่งกันไป ถึงแม้ว่าจะบล็อกกันไป ถึงแม้จะปิดกั้น ถึงแม้จะเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาตอนนี้ เขาไม่ได้มีความสุข สมองเขาตอนนี้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เจ็บปวดค่ะ ตัดไม่ขาด บอกได้เลย ท่าทีอันเมินเฉยของเขาเนี่ย ยิ่งเขาทำเมิน เขายิ่งเจ็บปวด เพราะเขารักคุณอะแต่เขาทำเป็นปฏิเสธคุณ ทำเป็นนิ่งใส่คุณ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะมีความสุขไปได้ยังไงคะ เนี่ย เห็นไหม คิดหัวสมองในวุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมด น่าเบื่ออะไรก็ดูน่าเบื่อในชีวิตเขาไปหมดตอนนี้นะคะ เพราะว่าการแสดงออกของเขาท่าทีอันแข็งกร้าว หรือท่าทีอัน ลุคที่มีมาดมีฟอร์มความเข้มแข็งของเขามันไม่เป็นเหมือนที่อารมณ์ของเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในความรู้สึกของเขานะคะ ดูซิว่าสายตาของเขาที่มองคุณตอนนี้เป็นยังไง เรามาเช็คอารมณ์พลังงานของเขากัน สายตาที่เขามองคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เขามองคุณในรูปแบบไหนทุกวันนี้นะ แต่ทำไมพลังงานของเขาดูแข็งๆเนาะ เออ ดูเหมือน ดูเหมือนคิดเยอะ ดูเหมือนไม่แคร์เราอะ แต่จริงๆแล้วรักเรา แต่การแสดงออกกับเราเหมือน เหมือนเขาไม่ได้แคร์อะ เออ เขามองว่าเราก็พยายามที่จะ move on และก็เราก็ดูเข้มแข็ง ค่อนข้างที่จะมีพลังในตัวเองเหมือนกัน เราก็มีความมั่นคงกับอารมณ์ เราเป็นคนที่อดหน้าที่จะอดทนอดกลั้นกับอะไรหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมาเกี่ยวกับตัวเขา เราคาดหวังความมั่นคง กับความรักครั้งนี้ แต่สิ่งที่ได้ก็คือมันไม่ใช่อย่างที่คิด เขามองว่าคุณพยายามที่จะ move on และพยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะไปต่อสู้ในหน้าที่การงานกับความมั่นคงการเงินมากกว่า เขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งแหละ มุ่งมั่นในหน้าที่การงานความสำเร็จ และพยายามที่จะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระ ไปมุ่งมั่นในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นเขาเห็นในตัวคุณอย่างหนึ่งหนึ่งคือคุณมุ่งมั่นในหน้าที่การงานแล้วประสบผลสำเร็จในเรื่องการเงินการงาน แล้วดูมีความสุขอยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำ แต่ไม่ได้โฟกัสที่เขา แล้วดูคุณนิ่ง ดูไม่ได้เจ็บปวดอะไรเหมือนที่เขาเป็น เขาทำเป็นมีอีโก้ทำเป็นเมินใส่คุณแต่เขาเจ็บปวด แต่สิ่งที่เขามองมาที่คุณ คุณนั่งอมยิ้มอะ แล้วกับอยู่แบบมีชิลๆมากอะ อยู่แบบไม่ได้สะทกสะท้าน อยู่แบบไม่ได้เจ็บปวด ไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้ดูทุรนทุรายเหมือนเขา เนี่ย คุณชิลมาก อยากไปไหนไป อยากทำอะไรไป อยากอยู่กับเพื่อนฝูงเฮฮา สตรอง เขามองมาแล้วเขา เขารู้สึกว่าทำไมคุณดูไม่เจ็บปวด เหมือนที่เขาเป็น นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ แล้วเห็นถึงความสงบนิ่งของคุณ เห็นถึงความเลือดเย็นของคุณ ดูเหมือนอมยิ้มที่มุมปากเล็กๆ เห็นไหมคะ คุณมีความสุขกับสุนัขของคุณ กับคนรอบข้างของคุณ มีความสุขกับหน้าที่การงาน การเงิน ความมั่นคงของคุณ ดูสิ มีแต่เงินทั้งนั้นน่ะ ชีวิตคุณน่ะ เพราะฉะนั้น แล้วทำไมคุณจะต้องไปเจ็บปวดอ่ะ รวยอ่ะ มีอะไรปะ อ่า ความรักอ่ะมันไม่ได้แคร์อ่ะเออถ้ามีเข้ามาแล้วไม่ตอบโจทย์อ่ะคุณไม่ได้แคร์อ่ะเขามองคุณแบบนี้เลยนะ เพราะว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะ คุณน่าที่จะทำดีที่สุดแล้วกับเขา เพราะว่าคุณเป็น Empress พลังงานไพ่ก่อนหน้านั้น ในเมื่อคุณใจดีแล้วมันไม่สำมันมันไม่ได้ส่งผลดีกับคุณทำไมต้องใจดีอ่ะ แคร์ทำไมอ่ะ ไม่แคร์อ่ะ กว่าที่คุณจะมีวันนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นการที่คุณนั่งอมยิ้มที่มุมปากกับกองเงิน กับความมั่นคงกับความสบายใจของคุณน่ะ กว่าที่จะผ่านจุดนั้นมาได้ คุณก็พยายามกับเขาเต็มที่แล้วเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ดูซิว่าเขามองคุณยังไงอีก มองดีนี่ มองถูกด้วย เออ เงินน่ะ บอกแล้วไงว่าเงิน <laughs> มันแก้ไขทุกอย่างได้ เออ อกหักก็ไม่ ก็ไม่เจ็บปวดเท่าไหร่อ่ะ ถ้ามีเงินอ่ะ เออ ตอนนี้คุณมีกำแพงกับเขาค่ะ คุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่ เขาเห็นความชาญฉลาดของคุณ การมีกำแพงของคุณ คุณก้าวออกไปอย่างไม่ได้เกรงกลัวกับอะไร เห็นการจัดการในชีวิตของคุณได้อย่างมีชั้นเชิง เขารู้สึกว่าเขาทึ่งในตัวคุณ ชีวิตของคุณตอนนี้ คุณเขาเรียกว่าอะไร ก้าวย่างไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง เห็นไหมพลังงานของคุณแบบทรงอำนาจบ้าพลังมาก ก้าวไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้า แล้วปฏิเสธเขา แล้วนิ่งใส่เขา แล้วโยนเขาทิ้งเหมือนเขาไม่ได้มีค่า ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะดีกับเขามากๆ เขาเป็นที่หนึ่ง เขาเป็นอะไรอะ เขาเป็นความพิเศษในชีวิตที่คุณพยายามที่จะดูแลมากๆ แต่วันนี้เขามองว่าคุณเลือกที่จะนิ่งแล้วก็ปฏิเสธเขา แล้วก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว โยนเอาความรักนั้นทิ้งไป เลือกที่จะมีความสุขปลดปล่อยตัวเอง เขามองคุณแบบนั้น ถ้าคุณจะเถียงแบบว่าโอ้ไม่นะคะ รักเขาอยู่ แต่เขามองคุณแบบนี้ไง อ่า ถึงแม้คุณจะบอกว่ายังรักเขามาก ยังรอคอยเขา แต่สิ่งที่เขามองมาที่คุณมันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะ อย่ามาพยายามดันทุลังดูนะคะ มันจะดูขัดขัดแล้วมันจะเสียอารมณ์เนาะนะคะ ถ้าดูแล้วใช่เราไปกันต่อปะ ดูซิว่าเขาอยากจะทำอะไร take action อะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม เขาอยากจะ take action กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม ความรักครั้งนี้นะคะ บอกได้เลยว่า การที่จะเข้ามาครั้งนี้มันต้องชัดเจน แล้วก็ให้ความยุติธรรมมีการตกลงพูดคุยกัน ข้อตกลงที่คุณต้องการก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะดูแลห่วงใยใส่ใจเหมือนเป็นคนรักที่ดีมากๆ แต่สิ่งที่คุณได้มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้น เขาจะกลับเข้ามาเพื่อหาข้อตกลงกับคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามองดูแล้วว่า คุณไม่ทีเล่นทีจริงไม่ได้อ่อนหวานอ่อนโยนกับเขาแล้วอ่ะ คุณแบบ ถ้าจะเข้ามามันต้องชัดเจนในในทุกข้อเสนอ การกลับมาแล้วไม่เติมเต็ม การกลับมาแล้วไม่ได้ดูแลและ support ห่วงใยคุณอ่ะ เขามองว่าคุณตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่การจะเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ มันจะต้องเข้ามาแบบ ทำทุกอย่างให้มันมาเคลียร์กันอะแฟร์ๆเอาง่ายๆอะมีอะไรเปิดใจคุยกัน อะไรที่ไม่พอใจก่อนหน้านั้น อะไรที่ ถ้าจะมาเริ่มต้นใหม่อะ ข้อเรียกร้องข้อเสนอความเจ็บความเสียใจที่ผ่านมาคุณอดทนอดกลั้นเรื่องอะไร คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวที่จะทนกับเรื่องอะไร จะต้องมา เขาเรียกว่ามาเปิดใจเคลียร์กัน ถ้าไม่ได้ก็จบ ถ้าไม่ได้ตามที่คุณต้องการก็คือ ข้อเสนอ ความยุติธรรม ถ้าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณไม่เอาอ่ะ คุณเลือกที่จะตัดจบ การเข้ามาแล้วไม่เติมเต็ม มีไปเพื่ออะไรความรัก เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้มานั่ง อ่า เขาเรียกว่าประนีประนอมแบบ ออดอ้อนอะไร ไม่อ่ะ ไม่พอใจตัดทิ้ง ไม่พอใจหันหลัง ไม่พอใจตัดจบ เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณมัน มันไม่มีเวลา ความหวาน ความอ่อนโยนที่จะมานั่งค่อยๆพูด ค่อยๆจาแล้วอะค่ะ เพราะโมเมนต์นั้นมันได้ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้น เขาจะต้องมาเคลียร์ ทำในสิ่งที่คุณข้อเสนอของคุณให้ได้ ถ้าไม่ได้คุณตัดจบนะคะ ดูซิว่าแนวทางจะเป็นยังไง แนวทางจะเป็นยังไง เอาไหมล่ะทีนี้ <laughs> อย่ามั่นตัวเองมาก เห็นไหม พอจะมา คนเราอ่ะ พอมันถึงจุดหนึ่งมันมี limit ค่ะ คนเราความใจดีมันมี limit ของมัน มันไม่มีใครจะมานั่งใจดีได้ตลอดหรอก เพราะฉะนั้น วันนั้นกับวันนี้มันต่างกันนะ ความรู้สึกมันต่างกัน เพราะฉะนั้น เออ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้กับคุณแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้น เขารอ จังหวะเวลาที่จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด ความรักครั้งนี้เขาไม่ได้ปล่อยค่ะ เขายัง รอให้มันเจริญเติบโตไปเป็นครอบครัว คุณก็ยังเป็นที่หนึ่ง สิ่งที่เขาพยายามที่จะทำต่อไปนะคะ เห็นได้เลยว่า เขาต้องทำให้ดีที่สุดอะแล้วทำให้ความรักครั้งนี้มันสำเร็จแล้วก็มีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่ทุกอย่างเขาคิดไตร่ตรองมาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นการกลับมาคนคนนี้ต้องเต็มที่กับคุณมากๆ ถ้าจะมาครึ่งครึ่งกลางๆ โอ้ไม่อะคุณไม่เอาอะเพราะฉะนั้นคนคนนี้รู้เลยว่าการที่จะเข้ามาทุกอย่างเขาคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลตรึกไตร่ตรองมาอย่างละเอียดแล้ว คุณนี่แหละคือคนที่เขาเลือกที่จะใช้ชีวิต เพราะว่าที่ผ่านมาการที่ไม่มีคุณเขาไม่มีความสุขเอาซะเลย แต่ตรงข้ามกับคุณอ่ะคุณกลับมีความสุข เพราะฉะนั้นการกลับเข้ามาเขาต้องทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่ที่ดีที่สุดออกมาแล้วนะคะ ความเจ็บปวดคุณมันได้สิ้นสุดลงไปแล้ว ไพ่ที่ดีที่สุดออกมาผู้อ่านขอจบในไพ่ที่ดีที่สุดใบนี้ ไม่อยากเปิดไปต่อสำหรับพลังงานหน้าไพ่ระหว่างคุณกับเขา เพราะอะไรต่างๆที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเสียใจ เขาขอโทษ เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาเพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุด แล้วเป็นการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จกับความรักครั้งนี้ คุณคือหนึ่งเดียว คุณคือคนที่เขาจะสร้างครอบครัวด้วย คุณคือคนที่เขาเลือก เพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมาเขาเสียใจค่ะ เขาไม่เคยมีความสุขเลยในท่าทีอันแข็งกร้าวของเขา ในท่าทีที่เขามั่นหน้ามั่นโหนกในตัวเอง เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของเขาที่อยากจะสื่อสารกับคุณในวันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ